เรื่องเรียนนะโคตรกาก แต่ถ้าเรื่องแดกใส่ปากนะโคตรเก่ง จะแฟนผงหรือแฟนผี ก็ไม่ดีกว่าแฟนพี่หรอกน้อง ถึงหน้าจะไม่เลียวแต่รักเดียวนะบอกเลย
โรคเครียดจะทำให้เราหน้าแก่ แต่ถ้าโรคตอแหลจะทำให้เราหน้าตบ ถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวให้มองหาเส้น แต่ถ้าอยากเป็นแฟนขี้เล่นให้มองหาเรา
แรดแบบไม่เงียบดีกว่านั่งพับเพียบแบบแรด
ตังค์นะมีไว้ใช้ แต่ใจอะมีไว้ให้ผูกพัน
ทำบุญอะก็หวัง ทำบุญอะก็หวังจะได้บุญ อ่อยคุณน่ะ ก็หวังจะได้ใจ
อนาคตคือสิ่งที่ต้องเจอ แต่เธอคือสิ่งที่ต้องการอะ
รักเรียนมันก็ดี รักพี่มันก็โอ
เบอร์โทรไม่ต้อง เบอร์ห้องน่ะมีไหม ความสวยมีมาก ทายากก็มีเยอะอะ
คนอะไรหล่อไปหมด ขนาดตดยังหล่อ
ถึงจะน่ารักไม่ตลอด แต่ก็น่ากอดตลอดไปอะ ฝากกดแชร์
กดไลค์
กด Subscribe
หรือแสดงความคิดเห็นข้างล่างให้พวกเราหน่อยนะคะ บ๊ายบาย